สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์จีนพนัชดานนท์งาม แพทย์แผนจีนประจำโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นโรงพยาบาลขนาด หกสิบ เตียง ตั้งอยู่ที่ หนึ่งสองสี่ หมู่ เจ็ด ตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมกับโรงพยาบาลแห่งนี้กันค่ะ โรงพยาบาลของเราได้มีการบริการตรวจผู้ป่วยนอก ตรวจโรคทั่วไป โดยโรงพยาบาลของเราได้ให้บริการแก่กำลังพล ครอบครัวประชาชน โดยมีคลินิกโรคเรื้อรัง คลินิกตรวจโรคทั่วไป คลินิกทางเดินหายใจ คลินิกกระดูกและข้อ คลินิกเด็กดี คลินิกก่อนการตั้งครรภ์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมกับบรรยากาศของโรงพยาบาลของเรากันค่ะ เชิญค่ะ การบริการอุบัติเหตุฉุกเฉิน หรือ อี อาร์ ของเราได้มีการให้บริการประเมินอาการตรวจรักษาผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉิน ตรวจโรคทั่วไป รวมถึงการทำหัตถการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แผนก อี อาร์ ของเรานะคะ มีแผนซักซ้อมการช่วยชีวิตฉุกเฉินอยู่เสมอค่ะ การบริการแผนกรังสีให้บริการเอ็กซเรย์กระดูกและวินิจฉัยเบื้องต้นทั้งในและนอกสถานที่ค่ะ การบริการทันตกรรมให้บริการตรวจทางทันตกรรมแก่กำลังพล ครอบครัว และประชาชน โดยให้บริการตรวจฟัน ถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน และให้สุขศึกษาค่ะ การบริการด้านเภสัชกรรม ให้บริการทางเภสัชกรรม ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก มีการจัดระบบดูแลคลังยาและเวชภัณฑ์ และจัดระบบยาตามมาตรฐานของโรงพยาบาลและสุขภาพค่ะ การบริการหอผู้ป่วยใน ให้บริการผู้มารับบริการที่แพทย์รับรักษาไว้ในโรงพยาบาล โดยการดูแลบริการรักษาของเรานั้น ให้การดูแลครอบคลุมไปถึงการรักษาพยาบาล การส่งเสริมสุขภาพ การดูแลสุขภาพ การป้องกันการเกิดโรคซ้ำ โรคเกิดใหม่ และการฟื้นฟูสภาพร่างกายค่ะ การบริการแผนกพยาธิวิทยาของเรา โดยให้บริการวินิจฉัยโรค ติดตามการดำเนินการของโรค การพยากรณ์โรค และการคัดกรองโรค โดยใช้เทคโนโลยีทางห้องปฏิบัติการ และบุคลากรทางสาขาเทคนิคการแพทย์ เป็นผู้ตรวจวิเคราะห์ค่ะ การบริการหน่วยไตเทียมของโรงพยาบาลเรา ให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม Hemodialysis ให้บริการแก่ผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง ผู้ป่วยไตวายเฉียบพลัน ภายใต้การดูแลควบคุมของอายุรแพทย์โรคไต และพยาบาลฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมค่ะ โรงพยาบาลของเรานะคะ ยังมีหน่วยบริการแพทย์ทางเลือกจะประกอบไปด้วย ห้องฝังเข็ม ห้องนวดแผนไทย ห้องกายภาพ และวันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศการรักษาบรรยากาศภายในห้องของหน่วยบริการแพทย์ทางเลือกของเราค่ะ และนี่คือห้องนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพของโรงพยาบาลเรา ดิฉันจะพาทุกท่านมารับชมบรรยากาศห้องนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพของโรงพยาบาลของเรากันค่ะและนี่คือห้องกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลของเรา และวันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบรรยากาศการรักษาและเครื่องมือกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลของเรากันค่ะค่ะวันนี้เราจะมาทุกท่านมารู้จักการฝังเข็มนะคะ การฝังเข็มคือการใช้เข็มแทงลงไปบนผิวหนังระงับอาการปวด การลมยาโกจุลาลมพาหรืออ้ายจิวนะคะ แทงลงไปปลายเข็ม เพื่อให้ความร้อนวิ่งลงไปบนเข็มและระงับปวดได้เช่นกันค่ะ การครอบแก้วก็คือการใช้แก้ววางลงไปบนผิวหนัง เพื่อระงับอาการปวด ในศาสตร์แพทย์แผนจีนมีตั้งนานแล้วค่ะ โดยการรักษาการครอบแก้ววางแก้วลงไปบนผิวหนัง เพื่อระงับอาการปวด เป็นการคลายกล้ามเนื้อ และให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านมาใช้บริการแผนกแพทย์ทางเลือกของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับจากการที่ทุกท่านได้ทำความรู้จักกับโรงพยาบาลของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระผมในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่จะเชิญชวนทุกท่านให้เข้ามาใช้บริการและเยี่ยมชมโรงพยาบาลของเรา เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลท่านและครอบครัวด้วยความยินดียิ่งครับ ขอบคุณครับ